อวยพรให้สองท่านนี้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ เริ่มมาทางนี้ได้ผู้ชายมาหอด พออวยพรใจเพิ่นอธิษฐานเนาะมาผอเป็นยังไงมา ผอมา เริ่มจากอาจารย์ที่ สองท่านนะอวยพรให้สองท่านนี้ก่อน
สรรเสริญพระเจ้า มื้อนี้เป็นวันเกิดของลูกที่แสนสวย
เดี๋ยวท่านอธิษฐานครับตอนนี้เพิ่นให้เพิ่นเว้าอยู่ครับ
ค่ะ
ให้เว้าอยู่
แม่คำใหม่กับอาจารย์ประยวนขอให้เพิ่นมีความสวยสดงดงามอายุมั่นขวัญยืนขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกสิ่งอย่างรักษาแก่ใจแก่กาย
คุณแม่เดี๋ยวบอกพ่อสั้นๆด้วย
ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์พระบิดา พระองค์ทั้งหลาย ขอบคุณนมัสการเป็นวันเกิดของแม่ คำใหม่กับอาจารย์ประยวนขอพระองค์ทรงโปรดอวยพร ให้เพิ่นเป็นมีสุขภาพแข็งแรง
อืม
อายุมั่นขวัญยืนปีต่อปีผ่านไป
แม่
ขอพระองค์พระเจ้าอวยพรให้พระเจ้าทรงโปรดทางชีวิตใหม่ต่อไปต่อไป เด้อขอพระเจ้าอธิษฐานจึงขอรัตนาพระเยซูคริสต์
อาจารย์ตุ๊ดขอจังหน่อย
ค่ะขอพระเจ้าอวยพร อาจารย์ประยวนแม่คำใหม่ขอพระเจ้าทรงโปรดทรงนำเพิ่นให้มีพลังที่เข้มแข็งซึ่งมาจากพระเจ้าขอให้เพิ่นมีสันติสุขมีครอบครัวที่อบอุ่น
แม่
อธิษฐานขอมอบการทรงนำไว้ในฝีพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระเจ้าพระนาม
แม่ ขอจังหน่อยขออวยพรครับ
ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ขอพระองค์ทรง ประทานให้ท่านทั้งสองที่เกิดเดือนกันยา ให้ท่านมีความรักมาจากพระองค์ ให้ท่านรับใช้พระองค์ปฏิบัติพระองค์ด้วยใจยินดีด้วยความภาคภูมิใจและสุขภาพดี ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ครับ ขอรับพินจังหน่อยเนาะบอกกล่าว อวยพรในสองท่านนี้สุดท้ายขอเป็นก้อนอธิษฐาน
ครับจะอวยพรนะครับสองท่านนะครับ ให้ผู้ที่มีกำลังคือพระเจ้า ให้ท่านได้เป็นกำลังสำคัญ เป็นแนวทางของพระเจ้า เพื่อบริการพี่น้องต่อไป ตลอดไปนะครับ ขอบคุณนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน ต่อ อธิษฐานเนาะสุดท้ายแล้ว วางมือเลย
ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า ให้แม่คำใหม่และ อาจารย์ประยวนวันนี้ ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังร่างกายสุขภาพแข็งแรง ทุกสิ่งทุกอย่างขอพระเจ้าจะทรงนำไป โอกาสทุกการงานของพระองค์ให้จบสิ้นไปขอพระองค์ มีกำลัง พระองค์อธิษฐานขอมอบความ ทรงนำมาจากพระองค์ภริยาขอพระองค์ นำพา ท่านทั้งหลายให้เดินทางปลอดภัย ในการหน้าที่การงานและครอบครัว ขอความอบอุ่นให้พระองค์ทรง โมทนา
นั่งอะไรเยอะ นะ มีว่าดอกดาวเรืองดอกบานชื่นบานเย็น ทุกดอกนะมั้ย เดี๋ยวไว้ก่อนมีสีสัน เด้อ อวยพรเด้อแต่งงานอยู่เป็นสุขเป็นสุข โอ้ จะอวยพรดอกไม้มาอีก ขอบคุณพระเจ้านะครับ โอ้ดอกไม้เป็นช่อครับมีแม่ประยวน ครบรอบวันแต่งงานนำโอ้คนมาให้นั่งบ่ นั่งนั่งนั่งก่อนนี่โอ้ยพอไหวแล้วต้องให้นั่ง โอ้ย ผู้บ่าวสาวดีเลยนะ ผู้พระผู้นาง โอ้เอาไปบ้านนี่ ได้มากล้วยบ้าน เดี๋ยวพี่น้องขอบคุณพระเจ้าเนาะมาอวยพรได้นะครับพอมีดอกไม้ก็ย่างมาอวยพรได้ครับ มาย่างมาอวยพรมาถ่ายรูปนำกันจักเป๊กหนึ่งมา ถ่ายรูปเนาะ มาย่างมาอวยพรได้ครับ มาอ๋อมาถ่ายรูปนำขอออกมาอีกแค่นะมา หยุดอยู่นี่พวกโสมานี่
วิดีโอกับภาพนิ่ง
นะ
นี่ท่านที่กดถ่ายภาพนิ่งกดนี่
อาเมนอาเมนข้าพเจ้าก็
ไปไปอาจารย์กับแม่ใหม่พุ่นละดอก
ครบรอบแต่งงานเดี๋ยวมาถ่ายรูปนะพี่น้องมาทุกคนมาทุกคนมามาพี่มาทั้งพี่มาถ่ายรูป นั่งข้างหน้านั่งอะไรจะไว้ก่อนเลย ตากล้องมาไว้พอหลายแล้ววันนี้มาถ่ายรูปนั่งข้างหน้านั่งก็ได้นั่งข้างหน้านั่งข้างหลังนั่ง โยกป่วยนะ
ท่านที่กดถ่ายภาพนิ่งนี่กดนี่
อ่ะมึงถ่ายกูสิไปเข้ากล้อง
มา ถ่ายรูปพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้ามาลูกหลานอีลามา
เร่งให้เราดีๆเด้อ
อีลามาเด็กๆมาถ่ายรูปมาแม่บางมา มาเข้ามาแม่บางมานั่ง พระเจ้าว่าเดี๋ยวบ่หลายตายบ่หมด <laughs> เรื่องบ่หลายตายบ่หมด ขอบคุณพระเจ้า นับไปเด้อ1 2 3ไปเด้อจะได้เยี่ยม ครับ จำเลยพอนะครับ โอเคเนาะ ตู้ต่อไปนะครับผู้รับใช้สองท่านแม่ใหม่ กับแม่ประยวนนะครับ ก็ดูแล กันไป
นี่มื้อนี้ได้ตัดสินใจมา
เอาเบิ่งหนัง เบิ่งหนัง มาลองเบิ่งหนังเด้อ หนังมันเป็นต้น หนังชีวิตคนน่ะ เบิ่งนี่นะ วันเกิดนี่เบิ่งหนังจักหน่อยเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย ออกไปแล้วเบิ่งหนังสักวันแล้วไปกินข้าว
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งหนัง ไปเบิ่งหนัง
พอบ่ครับ หยุดได้บ่ครับ
มันเต็มบ่
บ่ครับ
อ๋อ มันแล้วแล้ว
มันเซาถ่ายบ่ครับ
ฮะ
เซาถ่ายบ่ครับ
อ๋อ โอเคครับ